Pixelmon New Gen เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน สังคมดี กิจกรรมเด่น และก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบบอสโลก ระบบสุ่มกาชา แล้วก็ยังมี stadium อีกด้วย เป็นไงล่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิป
เฟรนคราฟ Official
สองหนึ่ง
เฮ้ยมาแล้ววะทุกคนโอ้โหแบบกลับมาแล้ว
วุ๊บ
comeback ไอ้ฟิล์ม comeback
สวัสดีทุกคนกระตุกกระตะกับว้าว
เฮ้ยมาเลยมันเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้อยู่กับผมผมเป็นลิกอริลลานะจ๊ะน้องๆหนูๆนะ
เฮ้ยเป็นลิงลิงกอริลล่าวะอะไรวะอะไรของมันวะ
ใช่คนปัญญาอ่อนนะเออ
เนี่ยวะ
อ่าวันนี้ผมก็มาเป็นลิงกอริลลาหนึ่งวันนะครับเอาชีวิตรอดโดยการตามหากล้วยนะฮะกล้วยที่หายไปของราชินีนะฮะ
เนี่ยวะ ไอ้เหี้ยคลิปนี้แกล้งลิงเหรอคลิปนี้แกล้งลิงวะเฮ้ยราชินี
อืมราชินีให้แบบแผนการแบบเฮ้ยไอ้เจ้ากอริลลาเองไปหากล้วยมาให้ข้าหน่อยอะไรเงี้ยมัน
ไอ้เหี้ยนี่ผมผมจะแปลงร่างเป็นตัวนี้นะทุกคนไอ้ตัวหน้ากากดำอะหน้ากากดำใน Squid Game ไม่ทุกคนเออหน้ากากดำอะ
อยาก กินไง คือคือคือองค์หญิงมันอยากกินไง มันหิวกล้วยไง ไม่เห็นลิงกินแล้วมันอยากกินตามไงเออสภาพ
เดี๋ยวนะโอ้โห แต่ทำไมไมค์มันดังกันวะนัสซีน่ะผมว่า
อืม อันนี้ผมก็ทำการตัดต้นไม้เผื่อจะมีกล้วย drop อะไรเงี้ยอืมเฮ้ยเฮีย
เนี่ย
เฮ้ยของหาย
ของหายโอ้โห
เออ
ชิบหายละ
ของที่เรามา
game rule
เออ
keep inventory ดิ game rule keep inventory
เออ เออเออ
เดี๋ยววะ keep keep inventory two อ้าว
อ้าม อ้าม ตัดไม้ดีกว่า
two เนี่ยว่ามันอยู่ไหนวะทุกคน
ยำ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 คือผมต้อง
งาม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 
ตามหากล้วยใช่ไหมแล้วกล้วยมันต้อง drop อยู่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแก
ผมต้องหากล้วยไปให้ราชินีวะแล้วราชินีจะให้กล้วยเป็นของขวัญเพื่ออะไรอะฮะตามหากล้วยให้ราชินีแล้วราชินีจะเออ
โอ้โหอุ้ยไอลิงไอลิงไอลิงโง่มันเกิดตรงนี้ทุกคน
ฮะ ตัวอะไรยิงอ่ะ
ลิงลิงโง่มันเกิดตรงนี้
เออหากล้วยให้ราชินีแล้วราชินีจะให้กล้วยเป็นของขวัญงงไหม
ดูดิดูดิ
อืมไม่ใช่กูมาหาแต่เฮียเลยเฮ้ย
เอาเฮ้ยมันมันโกรธเคืองอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเจอเมืองอะไรวะทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
เราเจอเหมืองวะแต่อะไรเอ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยตัวเฮียอะไรนะ
ชึบชึบชึบ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าผมจะมาพูดข้างหน้ามันไม่ทุกคนแหละ
ว้า ว้ากลัวจังเลย ตัวอะไรนั้น
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วครับไปแล้วเฮ้ยอย่ายิงนะ
จุ่มปั๊มปั๊ม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วจ้าหน้ากากดำหน้ากากดำโอ้หน้ากากดำหน้ากากดำ
หนูอย่ายิงพี่อ๋อ ตีบุแล้วกันตีบุแล้วกันตัวอะไรอ่ะอย่าตี
ชึบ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 โอ้โหครบ
ไปละอือหือวิ่งครับจังหวะนี้กอริลลาวิ่งกอริลลาวิ่งตบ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 ซอยยับซอยยับซอยถี่ซอยถี่ไปเอาวับไปเล่เข้าไปเอาเล่เข้าไปฮึบฮึบจับฝั่งน้ำเงินฝั่งน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินวิ่งเข้าไปแล้วอือ
ปุ๊บเฮ้ย ไปเหมือนกัน เฮ้ยตรงนี้มีหมู่บ้านแบบมีหมู่บ้านด้วยว่ะหมู่บ้านเลยวะเนี่ยหมู่บ้าน โอ้โอ้โหโอ้โหขนาดนั้นเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ล่องน้ำแดงกำลังตามมาล่องน้ำแดงกำลังตามมาตามมาติดติดตามมาติดติดเข้าเส้นชัย
มันเป็นเหี้ยอะไรก่อนวะทุกคน เย้าบับนี่เข้า
ล่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ
เอ้ย
เมื่อกี้ก็ซ้อมภาคเลยยาวเขาจะเอาผมไปเป็นแบบเด็กเด็กฝึกไงเฮ้ยอย่ายิงดิ
เฮ้ยผมจะมีเกมมันผมจะมีเกมให้มันเล่นทุกคนอย่าเพิ่ง โอ้โห
อย่ายิง
เดี๋ยวนะผม fake name นะว่าทุกคนเดี๋ยวมันจับได้
เออ หัดไม่ดีนะเนี่ยหัดยิงอ่ะ อืมใครสอนให้ยิงเดี๋ยวพ่อแม่ตีนะรู้เปล่า
fake name set เชบ
ครับยับยับ
แมสแล้วกันพิมพ์ว่าแมส
ยับ อ้าม
พอ
อ้ามผมจะเป็นนักพากย์เลยยาวไงหวัดดีอะไรมาร์ค
ไง ไงลิงโง่โอ้โห
มาร์คซักเกอร์เบิร์กเหรอ ลิงอ่ะฮะ
ไงลิงโง่โอ้โห
สภาพไปละไม่ยุ่งด้วยละ
สน สนใจเล่น
แม่แม่บอกว่าไม่
เกมไหม
แม่บอกว่าช่วงนี้สังคมเหลี่ยมอ่ะแม่บอกว่าไม่คุยกับคนที่แบบใส่หน้ากากเขาหาอะไรเงี้ย
โอ้โหสังคมมันเหลี่ยม โอ้โห โอ้โห
สนใจเล่นเกมอะไรเกมอะไรเหรอ
โอ้โห
อุ้ยอย่า
เกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าผมเล่นเกมแล้วผมจะได้อะไรอ่ะ
ปรีน ต้นไม้
ผมกำลังทำภารกิจอยู่อะดิ
ได้กล้วย
ปีนต้นไม้ได้กล้วยเฮ้ยจริงดิ
ได้กล้วย เออจริง
จะกล้วยเพชรราชินีนะเนี่ย
โอ้โหผมสร้างฐานมาแล้วกันนะ
ฮโย งำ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 เล่นไหมอ่ะลองดูก็ได้
เล่นไหม เล่นไหม ขอ
อ่ะปีนต้นไม้อ่ะลองดูก็ได้โอ้
รอแป๊บขอรอแป๊บเดี๋ยวผมสร้างฐานต้นไม้มันก่อนแล้วกันทุกคนชึบ
รอแป๊บจัดไป โอ้ยจะมาให้ลิงอย่างค่อยอะไรมาปีนต้นไม้โอ้มันก็สบายเกินน้อง
ไอ้เหี้ย ลิงปีนต้นไม้วะทุกคน
ก็รู้ก็รู้อยู่ว่าเป็นลิงจะให้ไปปีนต้นไม้เออให้ลิงไปว่ายน้ำยังพอว่าเออยากหน่อย
โอ้โห นี่จะแต่มันโหดมากนะด่านด่านนี้ยากนะมันมันไม่ผ่านหรอกซีมันโง่ทุกคน
ปีนต้นไม้เนี่ยอย่างง่ายอ่ะอืมทุกคน ยำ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 
มันโดดไม่ผ่านหรอกดูนะคนดูนะมันโดดไม่ผ่านแน่นอนทุกคน
ยำยำยำตัดต้นไม้กันแป๊บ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 
ชึบชึบดิซี่เกิลเดี๋ยวมันมัดชามานะ
แป๊บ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 
ชึบ นี่ทุกคนนี่นี่นี่โดดถึงปะวะโดดถึงอยู่เออเนี่ยมันโดดถึงอยู่
ตัดต้นไม้อือหือเราได้ไม้มาอย่างเยอะแยะแล้วเราก็ได้แอปเปิลมาหนึ่งหน่วยนะ
เดี๋ยว หนึ่งหน่วยเท่ากับสิบหรือเปล่า
หนึ่งหน่วยเท่ากับเท่ากับหนึ่งหน่วยเท่ากับหนึ่งหนึ่งลูก
หนึ่งหน่วยเท่ากับสิบ อืมนี่ทุกคนประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้ประมาณนี้โอ้โหเดี๋ยวนะชึบชึบ
หนึ่งลูกก็เท่ากับหนึ่งบ่อน้ำงงไหม งงไหมผมก็งงกันพูดอะไรออกไปขอโทษครับบาย
ชึบชึบอืม
งาฮะ
ชึบ ชึบโห
เย้ เอ้ยคนเคยเห็นลิงขี่ม้าไหมลิงขี่ม้าเออเนี่ยลิงขี่ม้าเนี่ยเออ
ลิงขี่ม้าเหรอวะ ไม่ใช่ม้าธรรมดานะม้านั่งไฟเฮ้ยไม่ใช
ลิงเล่นม้าว่ะทุกคนดูเอา ไม่ใช่ผม่มีอานะ
นี่
ยำยำยำนี่อะไรอยู่เจระไหน
เสร็จ ละ นี่เสร็จละนี่นี่นี่โอ้โห
คืออะไรอ่ะ
นี่นี่มันอยู่ไหนวะ
ต้องโดดต้องโดดจากไหนไปไหนอ่ะ
จากนี่
หื
โดดจากนี่นี่นะทุกคนชึบชึบชึบเออได้จริงนี่นี่ได้กล้วยจริงนี่ได้กล้วยจริง
จากนี่เออ ได้กล้วยจริงอ่ะได้เท่าไหร่วะ เอาจริง เฮ้ยอยากกินกล้วยอ้างหน้าได้เปล่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลิง เดี๋ยวลิงนี่ดูลิงมันกระโดดดิเฮ้ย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 
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ โอ้ระดับพี่น้องปิดอ้ออ่ะ
ตายโดดไม่ผ่านเท่ากับตาย
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอ๋อ
นี่ไงโดดไม่ผ่าน
เฮ้ยกันไหนวะเนี่ย
ตายโอ้โห
ให้เราเจอไก่ด้วยทุกคน
โดดไม่ผ่านตาย
โดดไม่ผ่านแล้วเอ้ามันมันไม่ใช่ไม่ผ่านน้องมันแค่สะดุดลงเล็กน้อย
<laughs> สนุกเล็กน้อยว่าทุกคนเอาใหม่อ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
น้องไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะเอ้ยอย่ายิงดิ
มามามาเอาใหม่เอาใหม่
แอ๊บ แอ๊บแอ๊บแอ๊บ
โอ้
แอ๊บเนี่ยแอ๊บเนี่ยแอ๊บ
<laughs> เอาตัวช่วย
แอ๊บ แอ๊บเนี่ยสบายฮู้
เฮ้ยอย่าไม่เอามาเดี๋ยวเฮ้ยดูดิสบายว่ะดูดูมัน
ปัญญาอ่อนอุ้ย ระดับลิงแล้วน้อง
เฮ้ยนี่แหละ
อะไร
นี่แหละนี่แหละ
อะไรว้าย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยอย่ายังอยู่ยังอยู่
เอ้ยโอเคถือถือว่าช่วยช่วยมันแล้วกันอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
<laughs> โอ้โหมันโกสองรอบมันยังไม่ผ่านอีกเหรอวะอ่ะให้มันอีกรอบนึง
งา
ให้อีก
อ๋อไม่เท่าไหร่นะอืมเอาจริงอ่ะเมื่อกี้ก็แค่แกล้งหยอกเฉยๆ
ให้อีกหนึ่ง ให้อีกหนึ่งเออให้อีกทีนึงอ่ะชึบเดี๋ยวนะชึบหืม
ไอ้อีกทีอ่าจัดไป มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โยโย่
ชึบชึบชึบหืม
โย่ โย่
โอ้โหไอ้ลิงแก่เนี่ยมันแรดแหล่นะโอ้โหลิงโคตรแรดแหล่
อย่า อย่า ไม่ แม่จ๋า
ลิงโคตรแรดแหล่
เรียกอะไร
<laughs> ไอ้เชี่ยดูมันดิ
ไม่ได้เล่นนะจ๊ะน้องๆงำงำงำ
อ่า ให้กล้วยมันละกันทุกคนตรงนี้เออเฮ้ยให้ให้แค่อันนึงก่อนละกันเฮ้ยแค่ให้แค่นี้ก่อนละกันเออให้แค่นี้ก่อน
เฮ้ยได้กล้วยมาให้กันดีก่อนอ้าว
โอ้ยอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวกล้วยไปให้ยาชนีแล้วนะ
เออมีอีกเกม
ธรรมดาภารกิจเสร็จสิ้นแค่นั้นแหละอืม
มีอีกเกมเออมีเกม
มีเกมเกมอะไรอยู่มาดิมาดิมาดิไม่ขนามือพี่หรอกอืมเดี๋ยวให้ดอกไม้สีน้ำเงินปลอบใจแล้วกัน
เกม วางเรือ เกมวางเรือนี่นี่นี่มามา
นะ ไอคนสร้างเกม
นี่มันมันคือมันคือเกมวางเรือเว้ย
วางเรือ โอ้กระจอกไหน
นี่นี่นี่
เอามาเถอะ
ชึบชึบ
เนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้โลกรู้
ชึบ ชึบชึบโอ้โหนี่เอ๊บโอ้โห
มันไม่เท่าไหร่นะ แอป
<laughs> ไม่เท่าไหร่นะว่างั้นว่าทุกคนโอ้โหผมให้มันโดดโดดตามเรือไหม
แอป ก็ไม่เท่าไหร่หรอกวางเรืออือ
ให้ให้มันโดดตามเรือเนี่ยหรอชึบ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 เดี๋ยวนะ
เฮ้บ บาย
อืม รอ
เอาเรือมาดิจะไป
แป๊บ ผมให้มันโดดข้ามเรือทุกคนถ้าเรือขยับเท่ากับตาย
แน่นแน่นขี่ม้ารอแล้วกัน
เรือขยับ เท่ากับตายโอ้โห
อู้หอู้หอู้
เรือขยับเท่ากับตายไว้ทุกคน
เรือขยับเท่ากับฮะ
เออเรือขยับเท่ากับตาย
สภาพ
โห
บ้าเปล่า
โดดข้ามเรือ
อ่าอ่า
โดดข้ามเรือเออ
เดี๋ยวข้ามเรือ เอามาดิ
เรือขยับเท่ากับตาย
ให้โดดเรือ
ใช่โดดเรือเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคมาดิ
ชึบชึบเออมา
เฮ้บเฮ้บ
เฮ้ย เอาเอาขยับนะขยับนะขยับนะเอาเอาเฮ้ยทำไมยิงเออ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 ตายตายผมให้มันอีกรอบหนึ่งกันทุกคน
จุกจุก อย่า จะเดินแม่จ๋า
ให้มันอีกรอบหนึ่งให้มันอีกรอบหนึ่งโอ้โห คืออ่ะวางวางให้โคตรเยอะแล้วเนี่ยอ่ะ
เล่นแม่น้อย บนคุณงานไงหวัง
ไอ้ก็ไอ้ก็
เงี้ยวไม่งวงยงยุงยังยัง
จะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังยง
อืมเฮ้ยทำไมเออโอ้โหเออ เออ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 เอายิงยิงเออยิงยิงมัน
ยาฮู ยาฮูยาฮู
เอ้ย เด้อตายไปเหี้ยโอ้โห
ยา
นายไม่ผ่านแล้ว
เอ๊บ
นายไม่ผ่านแล้ว
เอ๊บเอ๊บ
ลิงกาก
ไหนผ่านแล้วเอ้า
ลิงกากโอ้โห
กระจอกว่ะ
ลิงกากโอ้โห
ว่าแต่กูเอ้ยมึงทำดิอ่ะมึงทำดิอ่ะ
โห มีอีก
ว่าว่าแต่กูมึงทำดิอ่ะไหนไหนมึงอยู่ไหน
มีเกมโอ้โห
มีเกมเกมเยอะ
dropper
มาเถอะ
ลงเรือ
มาเถอะน้อง
dropper ลงเรือมาทุกคน
ๆ dropper ลงเรือ
drop
สภาพ
นี่ฟึบ
ไอ้
ชึบ
เดี๋ยว
เออตายเอาไม่ตายเหรอฟึบ
เนี่ย
เล็ดแหล่จะดูลิงมันสั่นดิ
เฮ้ยอะไรอยู่บนเรือเนี่ย
ดูลิงมันสั่นดิดูลิงมันสั่นดิซีเกอร์ดูมาเมื่อชาม
เดี๋ยว ผมเกมโคตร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 เชียร์เลย
ไอ้ยูเออ
อะไร
ดูหน้าลิงลิงโคตรโง่อะลิงโง่โอ้โหหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
สภาพ ดูแม่งด่าดูดู
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม
<laughs> ควายจัด โอ้โห
ไป
ควายจันถึงหมา
ไฟตรงไหน เอาอ่ะ
โง่
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามเว้ยแบบ
มีอีกเกม
พ่อหนึ่ง พ่อมีหนึ่งคนแม่มีหนึ่งคนบวกกันก็จะได้ลูกอีกหนึ่งคนกลายเป็นสามคนนี่โคตรฉลาด
ไอ้เหี้ย จะได้กล้วยหกสิบสี่อัน
มีเกมเอาไหมเอาเกมอะไรเอามาดิ
จะได้กล้วยหกสิบสี่อันเออ
จะได้กล้วยหกสี่อันเฮ้ยเอามาเถอะ มา
ขอนี่นี่มานี่มานี่ผมให้
อะไร
ชึบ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 อ่ะ
อะไรอ่ะให้ทำอะไรอยู่
สู้กับซอมบี้ยังไงเล่าโอ้โหดีนะให้
ให้ลิงทำอะไรอ่ะ
ให้ลิง
ลิงทำอะไรไม่เป็นเนอะ
ลิงมันโง่ไงทุกคนอ่ะ <laughs> ไอเดี๋ยวมันมีมีมีซอมบี้เดี๋ยวนะมีซอมบี้เดี๋ยวซอมบี้มันคือใครเนี่ยวะไม่ได้เล่นนะนี่ไง
อะไรอ่ะ ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โอ้มาดิมาดิโอ้โหโอ้โห
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โหมาดิเร็ว
อุ้ยเชี่ยเยอะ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 
เร็วเร็วให้ให้มันมันตั้งหลักตรงนี้แล้วกันมันตั้งหลักตรงนี้แล้วกันทุกคนโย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 โอ้โห
เยอะเยอะ โอ้ยเชี่ยไอ้เหี้ย ไปละลิงแล้วแหละ
โอ้โหเยอะจริงโอ้โห อืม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 เดี๋ยวนี้มันจะมันจะรอดไหมทุกคน คนรังแกลิงอะเอาจริง
โอ้เต็มเลย
คนรังแกลิงอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหเชิบ
ฮึบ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 ยา
ปิ้ว ช่วยมันหน่อยละกันโอ้โห
อู้ ฮึบ
เฮ้ยลิงลิงลิงมันปลากลัวว่ะลิงเอ้ยลิงกระโดดว่ะ
มาดิมาดิฮ่าฮ่า
เฮ้ยลิงกระโดดได้ว่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยาอ่อนเชื่อเชื่ออุ้ยมาไงวะเนี่ย มาละไปละไปละบายเจอก
<laughs> โอ้โหเยอะจริงโอ้โหเดี๋ยวจะแหลกแล้ว
ั น let's go ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห
อ่ะโดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้น
ดีซีโก้เดี๋ยววันเมื่อชามโอ้โห
ไปแล้วจ้า
เอามาเลยจ้าจ้าไปเลยจ้าเฮ้ยลิงลิงลิงใช้พื้นซีกระโดดสูงว่ะโอ้โห
ไปแล้วจ้า แอบ
โหโอ้โห
แอบ แอบ
โอ้โห
แอบ
ตายไหมมันจะตายไหมทุกคนว่ามันจะตายไหม
แอบ แอบแอบแอบ
เออ
เอื้อ สภาพ
โง่ จริงๆโอ้โห โง่จริงๆอ่ะอ่ะ ให้ไปแล้วกัน
ไอ้ควาย
ให้ไปแล้วกัน ลิง
เอามาดิ
ลิงโง่โอ้โห
งำงำงำ
นี่ผมให้มันไปแล้วกันทุกคนให้มันเอาไปให้ราชินีไปทุกคนให้ไม่ครบเลยอ่ะอ่ะเอาไปเอาไปหมดนี้มึงยังเอาไปไม่ครบเลยลิงโง่มึงมันโง่จริงๆเลยเออให้ไปละเออ
เอามา เออแค่นั้นไปละไปหาราชินีดีกว่า งำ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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ยุ่งด้วยแล้วอีไปดีกว่า
ควาย
คาถาแปลงร่างลิงหนุมานการล่าเป็นคน
ควาย เฮ้ยเฮ้ยเอาอันนั้น
เออ
ควายโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ที่กันใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ได้ผมก็เออน่ะกลับมาลงคลิปแล้วทุกคนคอมได้แล้วทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็
ลิงหนุมานการล่าเป็นคนวะ มาดิ ไปละบาย
บ๊ายบาย